สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดหก จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่อง dual ด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วย ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ เอาไว้ใช้สักคันหนึ่งแล้วก็เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ปี สิบสี่ ค่ะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ เครื่องยนต์ dual นะคะ ขับดีสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดหก จี เครื่องยนต์ dual นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ